ปัจจุบันทั่วโลกตระหนักถึงปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงทั้งต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อมทุกประเทศทั่วโลกจึงมีความมุ่งมั่นและร่วมมือกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วน และสืบเนื่องจากการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ 21 หรือ COP21 เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2558 ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสนายกรัฐมนตรีได้ร่วมกล่าวถ้อยแถลงในการประชุม COP21 เพื่อแสดงเจตนารมณ์ว่าประเทศไทยมีความตั้งใจที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 20% ถึง 25% จากระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในกรณีปกติภายในปีพุทธศักราช 2573 หรือคริสตศักราช 2030 โดยผลการประชุมครั้งนี้มีมติเห็นชอบความตกลงปารีสหรือ Paris Agreement ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2559 ต่อมาเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแผนที่นำทางการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2573 เพื่อเป็นกรอบการดำเนินงานที่จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศ 20% หรือที่ 111 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าภายในปีพุทธศักราช 2573โดยภาคคมนาคมขนส่งมีศักยภาพที่สามารถลดก๊าซเรือนกระจกณปีพุทธศักราช 2573 หรือคริสตศักราช 2030 ทั้งสิ้น 41 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็นมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในการคมนาคมขนส่ง 31 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า และมาตรการการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพสำหรับยานพาหนะ 10 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า จากการดำเนินโครงการศึกษาและพัฒนาเครื่องมือวิเคราะห์ต้นทุนส่วนเพิ่มในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของมาตรการและนโยบายด้านการขนส่งเพื่อลดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพตลอดระยะเวลาดำเนินการทั้งสิ้น 12 เดือนให้ได้ผลผลิต 2 ข้อตามวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ 1. แผนที่นำทางการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2573 สาขาคมนาคมขนส่งและแผนปฏิบัติการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2573 สาขาคมนาคมขนส่ง ซึ่งสามารถประเมินศักยภาพในการลดก๊าซเรือนกระจกจากแผนงานและโครงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นไปตามหลักการลด เปลี่ยน ปรับปรุง หรือ Avoid Shift Improve และสามารถตรวจวัดและทวนสอบหรือ MRV ได้พบว่าโครงการและแผนงานในภาคคมนาคมมีศักยภาพในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้รวมทั้งสิ้น 35.42 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ทั้งนี้ NDC Action Plan ดังกล่าว ได้ผ่านการเห็นชอบจากที่ประชุมคณะกรรมการประสานนโยบาย และการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการขนส่งที่ยั่งยืน ที่มีปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน และได้นำเสนอแผนดังกล่าวต่อที่ประชุม คณะกรรมการนโยบายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติ ที่มีรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อรับทราบเรียบร้อยแล้ว 2. เครื่องมือวิเคราะห์ต้นทุนส่วนเพิ่มในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหน่วย Marginal Abatement Cost Curve MAC ต้นทุนส่วนเพิ่มในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหน่วย บาทต่อตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดประสิทธิภาพการลดก๊าซเรือนกระจกของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 12 พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ในยุทธศาสตร์ที่ 4 การเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับการดำเนินงานด้านการลดก๊าซเรือนกระจก จึงต้องมีการพัฒนาเครื่องมือในการวิเคราะห์ต้นทุนส่วนเพิ่มในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยใช้ Excel-based spreadsheet ในการประมวลผลและเปรียบเทียบความคุ้มค่าในการลงทุนในแผนงานหรือโครงการที่เกี่ยวข้องกับการลดก๊าซเรือนกระจกในเชิงกราฟ เครื่องมือสามารถทำการจัดลำดับโครงการที่มีศักยภาพ และมีความสำคัญในการดำเนินงานมากที่สุด โดยคัดเลือกโครงการที่มีค่าการลงทุนในหน่วยบาทต่อตันต่ำที่สุด จากเครื่องมือ MAC พบว่าโครงการรถไฟสายใหม่ New Railway เป็นโครงการที่มีศักยภาพในการลดก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดอยู่ที่ลบ 32,808 บาทต่อตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า นอกจากนี้โครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน และรถไฟชานเมือง โครงการรถไฟทางคู่ ซึ่งเป็นโครงการประเภท Shift Mode และการปรับปรุงการเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะด้วยการเดินทางที่ไม่ใช้เครื่องยนต์หรือ NMT นับเป็นโครงการที่มีศักยภาพในการลดก๊าซเรือนกระจกเช่นกัน ซึ่งมีค่าอยู่ระหว่างลบ 45,000 ถึงลบ 138,000 บาทต่อตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งค่าติดลบของโครงการหมายถึงผลตอบแทนของการดำเนินโครงการมีมากกว่าต้นทุน สรุปผลการดำเนินงาน 1. แผนที่นำทางการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศ ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2573 สาขาคมนาคมขนส่ง และแผนปฏิบัติการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศ ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2573 สาขาคมนาคมขนส่ง 2. เครื่องมือในการวิเคราะห์ต้นทุนส่วนเพิ่มในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือ MAC ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการจัดลำดับโครงการและเปรียบเทียบความคุ้มค่าในการลงทุนในเชิงกราฟ อย่างไรก็ตามการคัดเลือกโครงการขึ้นอยู่กับภาครัฐพิจารณาถึงความคุ้มค่าในการลงทุน ประกอบกับปัจจัยอื่นร่วมด้วย อาทิ สภาพเศรษฐกิจ นโยบายเร่งด่วน หรือความพร้อมในการลงทุนเป็นต้น โครงการศึกษาครั้งนี้จะส่งผลให้ภาครัฐได้แนวทางการลดก๊าซเรือนกระจกที่มีประสิทธิภาพสูงสุด อีกทั้งจะช่วยผลักดันและขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการเพื่อก้าวสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดทั้งในระดับประเทศและระดับโลกต่อไป